ฮัลโหลเธอวันนี้ฉันก็แต่งตัวเบาๆนะจ๊ะเธอออกไปทำงานจ้ะเธอจ๋ารองเท้า Dior นะคะ เสื้อก็ Supreme ค่ะ หลวงพ่อคูณนะคะอ่ะนี่ค่ะกระเป๋าใบใหม่จ้าเธอเหอะค่ะ เธอ Dior นะคะ Lady Dior เป็นลายแบบว่าเกี่ยวกับความรักแบบนานาชาติจ้ะเธอจ๋านี่จ้าฉันก็แบบว่ามานั่งกินวิตามินก่อนออกจากบ้านนะจ๊ะเหมือนเดิมจ้ะอันนี้ก็ต้องใส่ในแก้วหยกนะจ๊ะเพราะว่าเป็นแบบว่าเป็นการเสริมพลังนะจ๊ะวันเสาร์ที่ฉันก็จะกินแบบว่ากินยาวิตามินในแก้วหยกเธอจ๋าแล้วนี่ก็กินน้ำนะจ๊ะเธอแล้วก็ตามด้วยกาแฟอ่ะแต่เธอจะลืมกินแคลเซียมจ้ะ <laughs> เธอจะก็กินแคลเซียมไปก่อนนะจ๊ะเธอนี่จ้ะแคลเซียมตบด้วยกาแฟแล้วก็น้ำแล้วก็ไปค่ะ เธอนี่ค่ะ เธอวันนี้ก็เห่อกระเป๋าใหม่จ้ะเธอจ๋านี่ค่ะ เธอเป็นกระเป๋าวินเทจนะจ๊ะเธอฉันก็เพิ่งได้มาจ้ะเธอนี่จ้ะเธอลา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  <laughs> เธอดูสิพร้อมจะออกไปลุยทำงานแล้วนะจ๊ะเธอ เจอกันนะจ๊ะเธอบ๊ายบายเจอกันค่ะบาย